สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ พี่เอามาจัดเซตคู่ส่งฟรีให้นะ เซตคู่ส่งฟรีนะ บอน3ต้นนี้นะ มี1บอน1ต้นนะ บอนสีต้นที่1นะ แล้วก็ต้นนี้ต้นที่2นะ นี่ค่ะนะ ใบฮาร์ปแบบนี้เลยนะคะ นี่คือต้นที่2นะ แล้วก็เป็นกุมารดำนำโชคนะ กุมารดำนำโชคอีกต้นหนึ่งนะ3ต้นนี้นะคะ250 บาทพี่ส่งพี่ฟรีค่าส่งให้นะ250 บาทนะ250 บาทฟรีค่าส่งนะ250 บาทส่งฟรีกันไปเลยนะคะ250 บาทส่งฟรีนะคะ250 บาทส่งฟรีนะ250 บาทส่งฟรีนะเซตนี้นะคะเซตถัดไปนะคะ เซตถัดไปนะคะ มีออร่าแดง1ต้นนะคะ ออร่าโทษค่ะมี รวยล้นฟ้าแดงรวยล้นฟ้าเขียวนะ2ต้นนี้นะ เซตนี้190 บาทพี่ส่งฟรีให้นะ190 บาทพี่เอาส่งฟรีให้นะ190 บาทนะคะส่งฟรีให้นะเซตนี้นะ190 บาทพี่เอาส่งฟรีให้นะ190นะคะคู่ที่2นะ190 บาทนะคะส่งฟรีให้นะชอบเซตไหนนะทักแชทหาพี่เอาเลยมีจำกัดนะคะมีจำกัดนะแต่ละเซตนะ ชุดนี้190 บาทนะ ได้รวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้าหรือเลกาซี่แดงนะ ฟอร์มพุ่มใหญ่ๆเลยนะแล้วก็กับ เลกาซี่เขียวนะคู่นี้นะ190 บาทนะพี่เอาส่งฟรีให้นะ190 บาทส่งฟรีให้นะเหมือนได้เป่าเลยนะแถมกันไปเลยนะ190 บาทส่งฟรีให้นะ ชุดถัดไปนะคะ ชุดนี้พี่เอาให้ อัญมณีขาวนะพุ่มใหญ่ๆเลยนะอัญมณีขาวโทษค่ะออร่าขาวนะออร่าขาวพุ่มใหญ่ๆนะ อัญมณี ออร่าอัญมณีแดงนะ ออร่าขาวอัญมณีแดงนะคะ แล้วก็กับ มหาเศรษฐีนะ คู่นี้นะ พี่เอาให้ที่250 บาทนะส่งฟรีนะ250 บาทส่งฟรีเลยนะ250 บาทนะ3ต้นใหญ่ๆเลยนะมีมหาเศรษฐี1ต้น ออร่าขาว1ต้นแล้วก็ อัญมณีแดง1ต้นนะคะส่งฟรีนะคะส่งฟรีนะชุดนี้นะ เดี๋ยวให้ที่250บาทส่งฟรีนะคะ250บาทส่งฟรีนะ มายกเซตส่งฟรีนะคะ ไปต้นถัดไปนะ ต้นถัดไปพี่เอาให้กุมารดำ1ต้นนะ กุมารดำ1ต้น กุมารแดง1ต้นนะคะ กุมารดำ1ต้นกุมารแดง1ต้น ตามด้วยเลกาซี่เขียวนะเลกาซี่เขียวหรือว่ารวยล้นฟ้าเขียวนะอีก1ต้นนะคะ3ต้นเนี้ย พี่เอาให้ที่250บาทส่งฟรีนะ250บาทส่งฟรีนะไม้ไม่มีตำหนิเลยนะคะแต่ว่าพี่เอามาจัดโปรให้นะ มีกุมารดำ1ต้นนะคะกุมารแดง1ต้นพุ่มใหญ่ๆเลยนะเยพุ่มเล็กนะแล้วก็กับเลกาซี่ก็ฟอร์มใหญ่ด้วยนะเลกาซี่เขียวนะ3ต้นนี้250บาทส่งฟรีนะ250บาทส่งฟรีค่ะ ไปเซตถัดไปนะ เซตถัดไป เซตถัดไปพี่เอาให้กำไลหยก1ต้น กำไลทองพุ่มใหญ่ๆนะสีเปิดๆนะอีก1ต้น แล้วก็กับ ไวท์พิงค์อีก1ต้นนะคะ3ต้นนี้พี่เอาให้ที่250บาทส่งฟรีนะ250บาทส่งฟรีเลยนะ250บาทส่งฟรีนะคะ มีกำไลทอง1ต้นกำไลหยก1ต้นแล้วก็กับ ไวท์พิงค์อีก1ต้นนะ250บาทส่งฟรีนะ250บาทส่งฟรีค่ะ ไปเซตถัดไปนะคะมี Super Red 1ต้น พิงค์สยาม1ต้นนะ Super Red 1ต้นพิงค์สยาม1ต้น โพน้ำเงินอีก1ต้น2ต้นนี้นะพี่เอาให้ที่250บาทส่งฟรีนะ3ต้นนี้250บาทส่งฟรีนะมีโพน้ำเงิน1ต้น Super Pink Super Red 1ต้น Super Pink Pink สยามอีก1ต้นนะ Pink สยาม1ต้น Pink สยามนี่ก็สวยแล้วสวยมากเลย Pink สยามต้นนี้สีชมพูเปิดๆเลยนะคะสดด้วยนะเดี๋ยวให้ที่250บาทส่งฟรีนะ250บาทส่งฟรี250บาทส่งฟรีนะคะ ไปชุดถัดไปนะคะชุดถัดไปนะ วาเลนไทน์แคระ1ต้น มหามงคล1ต้นนะคะ Super White ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะอีก1ต้นชุดนี้ไปอุ้ย เกือบไป Super White เกือบล้ม ชุดนี้พี่ขอที่200ชุดนี้พี่ขอที่260บาทนะ260บาทนะคะชุดนี้นะพี่ขอบวกอีก10บาทนิดนึงนะคะ260บาทนะคะ260บาทส่งฟรีนะชุด3กระถางนี่260บาทส่งฟรี250ก็ได้250บาทส่งฟรีนะ250บาทส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีนะใครพลาดเซตนี้นะ ใครพลาดคลิปนี้นะมีจำกัดนะคะมีจำกัดนะถือว่าพลาดมากเลยนะ ไปเซตถัดไปนะพี่เอาให้ หลักทรัพย์สีทอง1ต้นนะ หลักทรัพย์สีทอง1ต้นแล้วก็ อาลาดินอีก1ต้นนะอาลาดิน1ต้นหลักทรัพย์สีทอง1ต้น แล้วก็ กำไลหยกไป1ต้นนะคะ ชุดนี้นะพี่เอาให้ที่250บาทส่งฟรีนะ ชุดนี้250บาทส่งฟรีบังหมดเลยนะคะ200มีนะ หลักทรัพย์ สีทองพุ่มใหญ่ๆ1ต้นนะอาลาดินฟอร์มใหญ่1ต้นกำไลหยกอีก1ต้น250บาทส่งฟรีนะ250บาทส่งฟรีนะคะ ชอบเซตไหนนะเลือกได้เลยนะคะชอบเซตไหนนะทักหาพี่เอาได้เลยนะ มีจำกัดนะคะมีอย่างละ1เซตอะไรเงี้ย2เซตนะ เซตถัดไปนะ เซตถัดไปนะคะ boxing ฟอร์มใหญ่ๆหนึ่งต้นนะ boxing ฟอร์มใหญ่หนึ่งต้น boxing ฟอร์มใหญ่หนึ่งต้นแล้วก็กับ ออร่าขาวหนึ่งต้นนะคะออร่าขาวนะออร่าขาว ออร่าขาวหนึ่งต้น เศรษฐีรับเงินหนึ่งต้นชุดนี้250 บาทพี่เอาส่งฟรีให้นะ250 บาทส่งฟรีให้นะคะส่งฟรีให้นะ สวยๆเลยนะ เพราะแต่ละต้นนะพี่เอาขายที่90นะ90 บาท หรือว่าบางต้นพี่เอาขายละ100 กว่าบาทนะส่งฟรีนะคะเซตนี้ส่งฟรี ส่งฟรีนะคะส่งฟรีนะ ชอบเซตไหนชุดไหนนะทักหาพี่แอ๋วได้เลยต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะต้นไม้ไม่มีตำหนินะ250 บาทส่งฟรีนะ250 บาทส่งฟรีนะคะ มี10 กะรัตหนึ่งต้นนะเดี๋ยวขอจัดอีกเซตหนึ่ง10 กะรัตหนึ่งต้น วาเลนไทน์ส้มอีกหนึ่งต้นนะคะ10 กะรัตหนึ่งต้นวาเลนไทน์ส้มหนึ่งต้นแล้วก็กับ ว่านเมตตามหานิยมนะฟอร์มนี้250 บาทนะคะ250 บาทส่งฟรีนะ10 กะรัตหนึ่งต้นวาเลนไทน์ส้มหนึ่งต้นนะ วาเลนไทน์สีส้มหรืออัญญาส้มหนึ่งต้นแล้วก็ ว่านเมตตามหานิยมอีกหนึ่งต้นนะ ส่งฟรีนะคะส่งฟรีนะ250 บาทส่งฟรีนะคะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็น เดี๋ยวให้อีกเซตหนึ่งต้นนี้นะคะเป็นกวักทองหนึ่งต้น ช้างแดงหนึ่งต้นนะกวักทองหนึ่งต้นช้างแดงหนึ่งต้น พี่เอาให้9 กะรัตไปอีกหนึ่งต้น250โทษค่ะไม่ใช่9 กะรัตตัวนี้ไดนา ลงผิดลง พี่เอาให้9กะรัตอีก1ต้นนะคะ250 บาทส่งฟรีให้นะ250นะมีช้างแดง1ต้นนะคะ ช้างแดง1ต้นแล้วก็กับกวักทอง1ต้นแล้วก็9กะรัตอีก1ต้นนะพี่อยากส่งฟรีให้นะส่งฟรีให้นะคะ ต้นไม้ไม่มีตำหนินะเพียงแต่จัดโปรให้นะ9กะรัต1ต้นนะคะ ช้างแดง1ต้นแล้วก็กับกวักทอง1ต้นนะคะ250 บาทส่งฟรีนะ250 บาทส่งฟรีนะ250 บาทส่งฟรีนะคะ รับต้นรับชุดไหนชอบเซตไหนนะ ทักแชทหาพี่แอลได้เลยนะ